สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วค่ะกับนกนะคะ ซิ่นศรีสัชนาลัยสุโขทัยมาที่ไหนก็จะมีซิ่นสวยๆมาให้ชมนะคะ วันนี้นกเอาซิ่น สองผืนนี้มาให้ชมค่ะ อันนี้เป็นซิ่นตาเติบนะคะ สีเขียวมิ้นท์ต่อเชิงยกฝ้ายหมักโครนสวยๆค่ะ ราคาเบาๆนะคะ หนึ่งพันแปดร้อย บาทประมาณนี้ ส่วนอันนี้เป็นซิ่น ตีนจกนะคะ เป็นงานจกมือแท้จกไหมลายมนสิบหกค่ะ อันนี้เป็น ซิ่นตะว้านะคะ เดี๋ยวนกให้ดูผืนแรกก่อนว่าซิ่นตาเติบกับซิ่นตะว้ามันแตกต่างกันยังไงเห็นไหมคะ ว่าซิ่นตาเติบ ริ้วแถบตรงนี้จะมีขนาดใหญ่กว่าซิ่นตะว้าค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ อันนี้เขาก็จะเป็นริ้วใหญ่ๆแบบนี้แล้วแต่คนชอบสีละมุนค่ะนกบอกเลยผืนนี้ เขาให้เห็นลายชัดๆนะคะข้างใน ข้างในนี้ก็จะเป็นซิ่นเข็นงานเข็นนะคะ งานเข็นเหลืองแดงนะคะเหลืองแดงดำค่ะแล้วก็มีริ้วสีชมพูอ่อนๆอย่างเงี้ยค่ะขนาดทั้งสองข้างแล้วตัวนี้ก็จะเป็นงานเขียวมิ้นท์นะคะเขียวพาสเทลสวยๆละมุนแบบนี้เลยค่ะนกอยากบอกว่าสีนี้สีสวยมาก สีหวานแล้วก็ยิ่งใส่มีสีชมพูน้อยๆยิ่งหวานไปใหญ่ค่ะแล้วก็หัวซิ่นก็เหมือนกันค่ะสีเดียวกันแล้วก็ต่อเชิง เชิงลายดอกบัวหมูก็คือเป็นกลุ่มๆมีหลายแถวนะคะหนึ่งสองสามสี่ห้าแถวค่ะแบบนี้ค่ะเป็นงานฝ้ายหมักโคนสไลด์เฉดสีนะคะเห็นไหมคะจะไล่โทนแดงค่ะ ก็จะมีสามเฉดแล้วก็ต่อเชิงอันนี้ปูกาวเรียบร้อยแล้วพร้อมนุ่งสวมใส่นะคะนี่นะคะ สนใจก็ทักได้ค่ะที่เพจเสื้อซิ่นผ้าพื้นเมืองหรือแอดไลน์สอบถามนกได้ค่ะใส่แล้วก็จะเป็นประมาณนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ ใส่แล้วประมาณนี้เลยค่ะ ส่วนอีกผืนหนึ่งที่มาให้ชมก็คืออยากเก็บรายละเอียดความสวยงามของเชิงซิ่นที่ ช่างบรรจงใส่แล้วก็คือแบบว่าอันนี้คือสั่งทำพิเศษก็คือว่าไม่ใส่สีดำนะคะเขาจะเล่นเป็นน้ำตาล น้ำตาลเข้มน้ำตาลอ่อนนะคะแล้วก็มีหยอดสีชมพูสีอะไรใส่มาอันนี้สามารถอยากบอกว่าแบบนี้ สี สีนี้สีครีมงาช้างเนี่ยคือแบบว่าอ่าใส่ไปงานไหนก็ได้เลิศหรูสวยงามอันนี้สั่งทำคือทำไปงานแต่งนะคะกว่าจะเสร็จใช้เวลาเนิ่นนานทีเดียวเลยค่ะอันนี้นกก็เลยหยิบมาให้ชมว่าคือปกติบ้านเราถ้าทำทำกันโดยแบบโบราณจะไม่มีจะไม่ได้สีแบบนี้อันนี้ใส่สีคือออกแบบโดยความต้องการของลูกค้านะคะว่าอยากได้สีนี้นี้นี้แล้วไม่ใส่สีนี้นี้นี้อะไรประมาณนี้ค่ะ เราก็เลยออกแบบหรือใส่สีตามโจทย์ที่ลูกค้าต้องการเลยทำให้เราได้ซิ่นที่เป็นสีใหม่ ที่ไม่เหมือนสีโบราณสมัยก่อนนะคะดูเลยค่ะนกให้ดูใกล้ๆนะคะ เห็นนกไหมคะ นกคุ้ม แล้วอันนี้ อันนี้นกหมู่นะคะ ก็จะเป็นกลุ่มกลุ่มปกติจะเป็นนกคาบ แต่นี้ใส่นกหมู่ ลูกค้าต้องการแบบนกหมู่ก็คือเนี่ยเป็นกลุ่มกลุ่มกลุ่มละสี่ตัวแต่ละสี เฉดสีไล่กันไป แล้วอันนี้ดอกหมี่ดอกหมี่ปกติก็จะเป็น อ่าใส่ สีเหลืองทองใส่ดำอันนี้เราก็ใส่เป็นสีอื่น แต่อันนี้ก็เติมความหวานสีชมพูเข้าไปแล้วตัวดอกที่เป็นลายมนสิบหกตรงนี้สังเกตดูไหมคะ น้ำตาลเข้มกับน้ำตาลอ่อนนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ใส่งานแต่งได้เลยค่ะ นี่ค่ะ นี่ อันนี้ก็สั่งไปงานแต่งนะคะ เดี๋ยวนกให้ดูว่าถ้าสมมติว่าอันนี้ ได้มาเอามาตกแต่งนะคะด้นต่อนี่ค่ะ ใส่แล้วก็จะเป็นอย่างนี้เลย สวยค่ะ นกบอกเลยว่าสวย ภูมิใจนะคะที่หลายๆคนได้เห็นความสำคัญของซิ่นตีนจกบ้านเราถึงราคาจะค่อนข้างสูงนิดนึง เพราะว่าเป็นงานทำมือเฉพาะเชิงก็ใช้เวลาเกือบเดือนหรือเดือนเศษๆแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นในการที่จะได้ผ้ามาแต่ละผืนใช้เวลานาน ยิ่งอันนี้เป็นงานใหม่นะคะ เป็นงานจกไหมค่ะ ก็จะยิ่งแบบว่าทำยากกว่าปกติ เพราะงานงานไหมเส้นไหมจะเล็ก แล้วก็เขาก็จะมีความลื่นนะคะ เพราะฉะนั้นถ้า ถ้าช่างฝีมือไม่ดีก็จะทำออกมาไม่สวยนะคะ แต่ผืนนี้สวย เพราะฉะนั้นใครที่ชอบชมนะคะ ซิ่นศรีสัชนาลัยสุโขทัยงาน ตีนจกนะคะ หรืองานจกมือแท้ ให้ติดตามได้ที่เพจเสื้อซิ่นผ้าพื้นเมืองสุโขทัยได้ค่ะ หรือใครอยากรู้รายละเอียดเกี่ยวกับผ้าก็ยินดีนะคะ แอดไลน์สอบถามนกได้ค่ะ วันนี้ฝากกดถูกใจเป็นกำลังใจให้นกด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ